เป็นถึงเจ้าหญิงของประเทศก็ยังเคลม มิน่าประชาชนทั่วไปถึงคิดว่าการเคลมของชาติอื่นเป็นเรื่องปกติ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Comment Asean โดยมีเจ้าหญิงแห่งประเทศจอมเคลมนะคะ นั่นก็คือประเทศกัมพูชาได้ประกาศฤกษ์ดี ซึ่งนั่นก็คือการแต่งงานกับแฟนหนุ่มชาวสเปน ซึ่งเจ้าหญิงได้แต่งชุดงานแต่งงานเป็นชุดคล้ายชุดไทย หรือว่าชุดไทยเลยก็ว่าได้ โดยการแต่งงานในครั้งนี้เจ้าหญิงแห่งเมืองพนมเปญได้เลือกชุดที่จะใส่เข้าพิธีสมรส นั่นคือชุดไทยที่สวย เพราะนางบอกว่าชุดไทยเหมาะแก่การเข้าพิธีการมงคลของนาง โดยเรื่องนี้ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ โดยความเห็นแรกบอกว่า แม้แม้แม้ดูยังไงก็ชุดไทยเลยล่ะ บ้านเมืองตัวเองคงหาเอกลักษณ์ของชุดสวยๆไม่ได้เลยหรือไง จึงอยากโชว์ชุดของชาติอื่น แต่ก็ขอบคุณนะที่โปรโมทชุดให้แก่ไทยไปในตัวเลย คนต่อมาก็บอกว่า แม้แต่เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ยังเคลมวัฒนธรรมของชาติอื่นมาเป็นของตน แล้วแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนคนทั่วไปทำตามได้ยังไง ขนาดเป็นเจ้าหญิงยังเคลมยันชุด แถมเป็นงานมงคลอีก แทนที่จะใส่ชุดของชาติตนเอง แต่นี่กลับมาใส่ของชาติอื่นซะงั้น เห็นแล้วตลกจริงๆ บางคอมเมนต์ก็ว่าชุดของชาติตัวเองไม่สวยไม่เด่น ดูไม่แพง ใส่ยังไงก็คงดูธรรมชาติ ธรรมดาสินะ ถึงอยากใส่ชุดไทยเข้าร่วมพิธีสมรส บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าคนมันจะเคลมทำยังไงมันก็ยังเคลม แม้ว่ามันจะผิดก็เถอะ บางคนก็ว่าแล้วชุดซัมปอตหายไปไหนซะแล้วล่ะ ทำไมไม่เห็นเอามาใส่ โปรโมทไปเลยว่าชาติตัวเองก็มีชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ต่อมานะคะ บางคนก็ว่าเป็นเจ้าหญิงจริงหรอ ทำไมดูไม่มีสง่าราศีเอาซะเลย มองดูถ้าไม่บอกว่าเป็นเจ้าหญิงนะ ฉันคิดว่าเป็นประชาชนคนธรรมดาซะอีก บางคนก็ว่าชุดเจ้าบ่าวดูแล้วทำไมเหมือนชุดที่กำลังจะบวชนาคเลย ดูแล้วจะบวชหรือจะแต่งงานเนี่ย บางคนก็ว่าไหนบอกว่าเก่งเรื่องทอผ้า เก่งเรื่องศิลปะการออกแบบ แล้วทำไมไม่ออกแบบชุดให้เจ้าหญิงใส่หน่อย ปล่อยให้มาเคลมของชาติอื่นอยู่ได้ น่าไม่อาย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยได้ยินอยู่นะ ว่าเห็นเจ้าหญิงคนนี้เคยพูดไว้ว่างานแต่งงานของนางจะใส่ชุดไทยเข้าพิธี แต่ก็ไม่คิดว่าจะใส่จริงๆ ไม่อายชาติอื่นบ้างเลยหรือไง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าใส่ชุดไทยไม่เป็นไร ใครๆก็ใส่ได้ แต่ต้องให้เครดิตเขาด้วย และอีกอย่างอย่าคิดเอาชุดชาติอื่นมาเคลมก็พอ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะมาเคลมว่าชุดไทยเป็นของเขมรอีกล่ะ มันไม่น่ารักเลย บางคนก็ว่าเป็นถึงเจ้าหญิงทำไมไม่ใส่ชุดประจำชาติของตัวเอง แบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติและไม่นับถือบรรพบุรุษแต่ก่อนเลย คิดแค่อยากเอาชุดของชาติไหนที่ตัวเองต้องการมาใส่ก็ได้ แบบนี้มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติและลบหลู่บรรพบุรุษของตัวเองไปหรือเปล่า หรือว่าประเทศตัวเองไม่มีชุดประจำชาติที่ดูดีและสวยแบบชาติอื่นหรือ จึงมาเคลมเอาของชาติอื่นแบบนี้ ถึงจะบอกว่าแค่ใส่เข้าพิธีมงคลก็ตาม แต่ตนเป็นถึงเจ้าหญิงก็ควรจะทำเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนทั่วไปนับถือบ้าง ไม่ใช่พาเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดูแล้วมันไม่เหมาะสมเอาซะเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นถึงเจ้าหญิงแต่หาความสำรวมสักนิดก็ไม่มี แต่ก็ยังดีที่ยังจงรักภักดีกับประเทศที่เป็นนาย ขนาดแต่งงานยังไม่แต่งชุดประจำชาติของตัวเองเลย แต่อยากบอกว่าการแต่งชุดไทยนั้นต้องมีความสำรวมในกิริยาหญิงหน่อยนะ ชุดไทยใครอยากใส่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ แต่ถ้าใส่แล้วเคลมว่าเป็นชุดประจำชาติของตัวเองก็น่าจะโดนฟ้องบ้างนะ อย่างน้อยก็น่าจะทำให้เป็นคดีตัวอย่าง จะได้ไม่มีใครเอาชุดไทยไปทำให้เสื่อมเสียอีกแบบนี้ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนะ ใส่ชุดไทยแล้วมาเต้นแรงเต้นกาแบบนี้หรอ เสลอ บางคนก็ว่าซัมปอตมันชุดทาส ชุดไทยมันชุดนาย ยุคนี้เขมรเลยพยายามจะใส่ชุดไทย เคลมชุดไทย เพื่อจะให้ความรู้สึกของตัวเองพ้นจากการเป็นทาส ถึงแม้จะรู้ว่าหลอกตัวเองก็ยอม บางคนก็บอกว่าเจ้าบ่าวเขมรนี่สวมทับทรวงกันทุกคน แต่งเสร็จเข้าวัดบวชต่อได้เลยทันที เคลมยันตั้งแต่เจ้านายลงมาทุกชนชั้น ยอมใจในความหน้าไม่อาย บางคนก็ว่าชุดไทยใครใส่ก็ดูสวยสง่า ใครเอาไปสวมใส่เราไม่ว่า แต่อย่ามาเคลมว่าตนเองเป็นต้นกำเนิด ตนเองเป็นเจ้าของ เราเข้าใจนะว่าศิลปะมันแพร่กระจายไปได้ทั่ว แต่คนมีการศึกษาเป็นมนุษย์ผู้มีอารยธรรม เขาจะไม่เคลมยึดของคนอื่นมาว่าเป็นของตนเองแบบหน้าด้านๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชุดไทยและภาษาไทย ใครจะใส่ก็ได้ ใครจะพูดก็ได้ ใส่ได้ทุกคน พูดได้ทุกคน ใส่ได้ทุกเชื้อชาติ พูดได้ทุกเชื้อชาติ ขอแค่ไม่เคลมว่าเป็นของตัวเองก็พอ บางคนก็บอกว่าชุดไทยทุกวันนี้กลายเป็นสากลไปแล้ว มันส่งผลดีให้ไทยทำให้ทั่วโลกรู้จัก ถึงเขมรจะมโนว่าตัวเองทำก็เถอะ เพราะโลกรู้ บางคนก็ว่าชุดไทยสบายเฉียง นี่เป็นที่ชื่นชอบจริงๆเนาะ ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทวัฒนธรรมไทย แต่ชุดเจ้าบ่าวไม่น่าผ่านนะ แต่ชุดที่พระนางมีผ้าพาดที่คอ อันนี้เคยเห็นขแมร์ใช้บ่อย บางคนก็ว่าภูมิใจในความเป็นทาสไทยจงรักภักดีต่อไทย บางคนก็ว่าชุดไทยสวยสง่าใส่แล้วรวยเสน่ห์มีราศีหญิงใดมีโอกาสสวมใส่ชุดไทย งามสง่าดูดี งามทุกคน บางคนก็ว่าเคลมทุกระดับประทับใจ พระเจ้าค่ะ สวยดีเพคะ ชุดไทย บางคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าไม่มีประเพณีของตัวเอง ผู้หญิงเขมรทุกระดับสมัยนี้นิยมมาสายฝอนะ บางคนก็ว่าเขมรนี่ไม่ว่าจะสูงหรือต่ำทำตัวไม่ต่างกัน มีบ้างไหมความละอายใจน่ะ บางคนก็ว่าชุดไทยชาติไหนๆใส่ก็สวย โดยคอมเมนต์ต่อมานะคะก็ได้บอกว่าน่าสงสารเขมรทิ้งวัฒนธรรมตัวเอง เจ้าหญิงอะไรเคลมไทยเฉย ชุดไทยสวยละสิ บางคนก็ว่าจะเอาไปใส่ก็ไม่ว่าอะไร แต่ชอบมาทึกทักว่าเป็นชุดโบราณของตัวเอง ช่างน่าละอายใจจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ อี พี นี้ แต่ก่อนอื่นแอดก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาที่แอดเล่ามานี้ มันอาจจะทำให้บางท่านคิดว่าแอดพูดเนื้อหาไม่ได้มีสาระ หรือเบี่ยงเบนไปในทิศทางอื่น แอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป แอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม หรือกดเข้ามาชมคลิปของแอด แอดก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ